มาดูพื้นที่เจ้าตรงนี้ พื้นที่น้ำที่มันเคยท่วมนะเจ้านี่ ก็ชาวบ้านไปก็มายกยอเนาะดูรถจอดเตอะ อันนี้บ่าวไทบ้านก็จะมาดูเป็นป่าเสด็จน้อยเจ้า ว่าก็มาหาซื้อปลานั่นแหละแต่ก็เอายอมาตัว หืม มีก็
เดี๋ยวหาที่ลงก่อนเดี๋ยวมีที่
เออ
ไปตั้งหนองเจล่าเพิ่นพอแล้วหอปลาเสด็จนั่ง
เนาะ
เนี่ยไปเนี่ยไปตัวของกลางพูนเนี่ยต้องแวมันถึงจะมีตีแวไหนไปเนี่ยไปหาหนองหางหนองเจล่า เอาไปเนี่ยได้
ได้กันก็เจ้า
ได้อยู่วันนี้ไม่ค่อยถูก
มันบ่ถูกนักนี่
เออ เออ
มันได้
บ่เหมือนตะวันเนาะ
บ่รู้ละแต่ว่าแม่บ่ได้มา
เออ
ถ้ามันออกมาหาให้จำก็ยกก็ได้
แต่ว่าซื้อกับน้าหมายท่านแกขายได้5 โลก่อน <laughs> ปลาเสด็จน้อยเอาไปแป้งเหยื่อ ปักเบ็ด
ถ้าว่านี่อีกก็ไปตัวเส้นของตังเนี่ย
ฮะ กินตลอดนะครับถ้ามีปลาเสด็จ ครับ
แต่ว่าเขาก็ว่ามันจะกินแต่ตอนนั้นมันเริ่มหนาว
บ่ กินตลอด กินปลาอยู่แล้ว พูดติดอยู่ไป
อันอีก
เออ
ก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะ
ลองตั้งมึงบ่
แล้วแต่
ตรงนั้นยกได้ครับ
ไหน
ตรง ป้าจอมเบ็ดนั้น
เออ
<laughs> มันจะควรก่อน
เพื่อ
เขาง่ายไปหลายคนอ่ะ
เหมือนกัน
มันบอกเข้าหรอ
เออลองตั้งข้างกันนี่แล้วเนี่ยปากท่อนี่
ลองเลย
ป่าน้อยเนาะ
ปลา
มาเร็วเนาะ
กำลังแล้วการเนาะ
ปลาเสด็จต้นกระทังนั่นเนาะ
เออ แต่มันก็ได้กูรอบนะ ได้อยู่นะ เจ้า
เปลี่ยนเอาเจีย
เจ้าเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เปลี่ยนเอาเจีย
ได้กูบานะเจ้า
เปลี่ยนเอาเอียนี่ เปลี่ยนก็สักคน เป็นยัง
โอ้ได้กูรอบแต่นะนี่ แต่น่ะ
กำลังถูกมันเนี่ยเลย
ป่ากดเจ้า ถ่ายคลิปไปเจ้าลืมขออนุญาตก่อน <laughs>
ห้ามถอย
มันใช่ เขาอัน
ไม่ได้แต่งหน้าเที่ย
ว่าก็อย่าเพิ่งท้ายไปแต่งหน้าเตี้ยนะ
เออบ่ต้องทายมาแพ้หน้าไปแต่ง
เครื่องสำอางต้องเข้าแล้วอีกอะ
อยู่อันยังนั่นก็เหนียว เหนียวที่ดินเหนียว
ไทยบ้านเรา บาทแรกโอ้ เขาได้ตัวใหญ่ทำไมได้ตัวน้อย
มองที่
นะ โอ้ ได้กูเตี้ยนะเอ็มแม่เพิ่นน่ะ โอ้รอบนี้ป่าน้อย มันก็ได้กู มาประทันเปิ้นได้ป่าเสด็จไปเหียเนาะ
เนี่ยหอกขี่รถถ้าแบบตั้งถ้ามันได้น่ะลงไปเนี่ย โดยถนนดำนี่ไปเลย
เจ้า
ตั้งจำพุทธเขาว่าเขาถูกลายนี่เด็ดพุ่นน่ะ
เออไปกันมาเด้อ
ถ้ามันถูกป้าหมายบุญนี้แหละตรงนี้
เงาะก็ว่าน่ะ
มันถูก
ป้าหมายมายกแต่เช้าประจำเลย
ตอนนี้เป็นไร ถูกลาย
ลองมาละ
มีอ่ะ
บ่ได้
เขา
ขาวน้อย ถ้าแม่เป็นหมานหอ เนาะ
ตรงนี้มันเป็นที่เลิก
อืม
นั่น
มันก็เป็นกันเป็นนั่งซื้อ
โอ้
กดหลายเนี่ย
เนาะแม่ได้ปลากดน่ะ ปลาซิวปลาซิว
ขนาดเอาเพี้ยลูกคนมาปลูกมันก็ขึ้นบ่หวาน ถ้าแบบนี้นะถ้ามีนะยังส้ม
มันมีนะ
เอ้ยพอปลาออกซอกของเห็นเนาะ
คักเจ้านี่มีห่อลูกจิ้นทอดมาขายละ
อยู่บ้านมันมีคนเนาะ
อยู่ตั้งเพศนะคือคักเจ้าอยู่ตรงๆนี่ คนมันอยู่ตรงอยู่ต่ำหนองมันน่าจะตอนนี้นะ
นั่นน่ะ มาละแล้วก็บลัดอ่ะ ไอ้ส่วนเขากินแล้วกันเพราะว่าเนี่ยแจ็คเขาอยู่ในซ่า
นี่ก็ อู้ได้ละเนาะ
มีเวลามานั่งกินข้าว
อู้ปลาสะเด็ดนะ
แข็งเท่าไหร่จะปลาเขาก็เอาน้ำแข็งน้ำเปิ้ลเนาะ
ตรงนั้นตึงหมานแต่ละมงนั่นเนาะ เนาะ มงนั่นหมานขนาดเลยเจ้า
มาละ
ดูเฮาไหมเจ้า นี่มาดูของบ่าวไทบ้านไหม ชเวบ
เอาเนาะ
ได้กูรอบนะเอ็มเนาะ มงนั่นเนาะ เนาะ หมานแต๊ๆ มาความดู มาดูบ่าวไทบ้านแบบจะได้
สี่ตัว
บ่าวไทบ้านกิ๋นป๋าน้อย ต่อไป ได้อยู่พี่น้อง เนาะ ได้น้อยก็ยังได้อยู่นะเจ้า ดูของแม่เปิ้นแหมกำเนาะ นี่ โอ้ ได้กู้รอบนะ โอ้ ได้ป๋ากดตวย ก็ได้นะ
ปิ้นตังนอกมันดิ้น เข้าแล้ว
ออกแล้ว กล้องนอก
โอ้ มีกับป๋าน้อยเนาะ นี่ เสียดายเอ้ย ได้หลายกั๋นนะเจ้า
หลายกะ
โอ้ กิโล ห้า สี่ สาม
ไปขายใน 200 ปลาย
2 โล 200 ปลายเลยเหรอ โอ้ แต่จอมเบ็ดเจ้า
ลูกเจ็บแล้ว เจ็บแล้ว เนี่ย โรงพยาบาลเนาะ มันก็ว่าหมอกดได้อยู่ ตอนนี้บ่ค่อยไปโรงเรียนละ บ่ค่อยไปโรงเรียน เกลียดตะพื้นตะพื้นละ เอาไปถ่าย สมมุติจะตีป้ายเนาะ มันจะดูหน้า ดูหน้าเฮาแล้วก็
เดี๋ยวนี้มันได้กิ๋นยาแล้ว มันได้กิ๋นยามันนี่ล่ะ
ถ้าเดิน
ป้าดมุงนั่น
มันออกมาหา หันมันร้อยนะ
โอ้
เขาต้องริมน้ำก่อนเขาจะให้มาหาเขา
เนาะ
ว่า
มาแท้
นี่เขาหูเขากะ
รุ่นก็ตึก อยู่อนุบาล
มัน ตีข้างนี้ข้างเดียวมันตีหลายข้างล่าง
ความไข่ไปโรงเรียน ย่ามันสามเตี้ย ครบแกม
ตาม
ได้แล้วไอ้นั่นเอาไปเหีย
โยนไปเหรอ
โยนไปเตยเสียดนั่นโรงเรียนมันกูออกมาโหมันกู
ไอ้โฟมนั่นน่ะ
โอ้ไอ้ผม
หมูนั่นปลากดออกดีเจ้า
เดี๋ยวนี้ ได้ยินแล้วถามว่าต้องกะ
ได้ปลากดดีดีหมู
เดี๋ยวจะเอากะ กระติกกันอยู่ปุ่นนะเอามาให้ได้กันเดี๋ยวจะเอา กันเอาแล้วก็ข้ามใต้
ถ้าจะฟังก็ฟังฟังก็ตำรวจมัดเขาเนาะ
โอ้
ปลาขาว
น่าเย่เลยเนี่ย
วัดบ้านมันปลาขาวเจ้า
ท่าน
ต้องเมกกันปันงัวปันควายอ่ะเหรอ
ห้าหกคนเนี่ยละอ่อนใหญ่
ขนาดเฮากับครูประจำจัน
บ่ใช่คน100%นี่
เนี่ยนะมันคนเต็มบ่เต็มร้อยนะเฮาจะถือก็จะว่าบ่ดี
เออ เขาจะไปว่าก็
เฮาบ่มันเครียดจันนั่นน่ะตัว ละอ่อนเนาะเขาก็บ่ฮู้กันเขา เขาจะเครียดจะแบบไหน
มันขดซ้ายเนาะ
เออ
ไปจะอันแล้วก็คือจะอันนะ มันก็ไปทั้งคู่น่ะ กองก็ไข่ไก่อีจะเลี้ยวอ่ะ อันนั้นก็บ่ฮู้แหละ
มันเป็นเอาก่อน
เจ้าไปบ้าน
คนนั้น
จานนะ
อะไรบ่นะ
เออ
ถ้ามันได้แล้วอ่ะแล้วนะ
ก็เลี้ยวได้มาอย่าเลี้ยวได้มา ก็ปอุ้ยมันก็ไปอัน
มันไม่มันรุ่นเอาตอนเกิดให้อีกนะอ๋อปีนี้กระจาย
เออ อันนี้4 เดือนก็ฮู้แล้วนะอันนี้40แล้วนี่ผัวอายุสา
ก็คือว่ามันจะต้องดีให้เฮาคนหนึ่งนั่นนะ
เขาต้องไปหาหมอแต่นั่นนะ
ต้องไปปรึกษาหมอแต่ปัจจัย
โอ้ปลากดเจ้า
ออกมาจะยกจะยก
กินดีดีล่ะ
เนี่ยนะ
เอาเอา
เขาฝากอุ้มลงตำมึงหันเขาอุ้ย
ยังติด จำ
โอ้โหก็ให้เนาะ
เนาะสักตัวนี้เนี่ยเนาะกินตัวเดียวก็พอละ จะไปบ้านแล้วเนี่ยใจ
แล้วรู้ถึงใช้ได้เลยได้ปะเข้า
เข้าใจไปบ้านเนาะ
ไปลูกแล้ว
ใจเนี่ย
ไป เขาเงินละ
ไป
เขาอันตั้งจำห้าวันเดี๋ยวเขาก็จะไปทำสวนเขากันเนาะไม่ได้เนาะ อย่าเร็ว อย่าเร็วเดี๋ยวมันก็จะไปสวนเขาแล้ว เออจะยกแล้วจะมาออกเนาะ นี่ก่อนนะ
โอ้ได้
นี่ก่อนนะ ก็ออก
ใหญ่
ใหญ่เนาะ
ใช้น้อยๆนะ
เดี๋ยวจะได้แยก
ตัวใหญ่แม่เอาปิ้งไปค่ะ
แกงส้ม
เออแกงส้มเหมาะอยู่
ไปนะ
ปิ้งก็ได้กิน
อาทิตย์ได้กินนะ อย่ามาออกในจำนี่แต่ว่า
แม่ฐานะเอามาซ่อนบ่
เจ้า
ตันคนจี้ก็ไอ้แม่เฮ้ย
นั่นนั่นนั่น
โอ้ตัวใหญ่อย่างนี้ ก็ได้จะเลาะจะเลอะ
จะเลาะจะลี่ที่ไหนนะจี้เขาห้องไปเอาจะลี่ขึ้นตะฟังนั่นนะ เอาใส่หินนี่ถ้าจะปุ้ง
ปุ้นเขาใจม้วนม้วนปลาสลัดถูกกำจีกำห้ากำทีกำห้า
ในน่ะ
มันม้วนกับแม่นี่เขา
โอ้ โอ้นี่ได้เสด็จกับกู สักตัว เอากดเอาจำห้างกับข้างขาโก้ เฮ้ยคนว่าอัน ตาที่กินละอี ย้ายที่มาหาโมงนี่จ้ะ
สุดท้ายแล้ว
โอ้ <laughs> ประมาณซ้ำตอนท้ายเจ้ามาเดี๋ยวเรามาดูผลงานก่อนเขาจะกลับนะเจ้า โอ้
น้อย
มันน้อยเลยนะ หมาน่าล่านะพ่อ
สองหมก เดี๋ยวแรงอยู่ครับผม
ปรากฏได้หลายก็
กดน้อยเดียว
เออเนาะจะกลับแล้วเจ้า
เดี๋ยวปลาเยี่ยกัน
เอาเลยเอาปุ้นก็มีนะเอาขนาดก็
เจ้า โอ้
เอาละเอาละ
ของแม่ได้ลายกันนะปรากฏเองเหรอ
กดมา
โอ้ได้ลายขนาดโอ้ยหมานแต่ <laughs> ขอบคุณเจ้า
อันนี้ได้อยู่ก็
เอาให้แม่เป็นตังก่อน เอาเจ้า เอาเจ้าอันประมาณเจ้าหาปะเอาเจ้าเจ้า ของซื้อของขายเจ้า เอฟเอานี่มาด้วยสิเอาไปใส่ปลา
เดี๋ยวเอาขังไว้นี่ก่อนไปเก็บ
เออเอาขังไว้ก่อน
เจ้าจะกลับละ
เจ้าคนหลายหลาย
เสียดายเนาะ <laughs> ได้กันนะได้ปอกินกันนะเจ้า
เออได้ส่งเอี้ย จะไปหาบ้านเด้อแม่เด้อ
โอ้จำเป็นไง ตอนที่จะมาดูนะเจ้า มาซื้อปลาสลิดนะเจ้า
เฮียรถตั้งบ่เหลียวมันไม่เหลียวไปทั้งคนเขาห้องมันก็บ่ได้ยินนี่กันเนาะ อ่อนมันเอาปันจังอยู่รถคุณ เอาใส่ถุงจังเดินลง
โอ้อยู่นี่คนน้อยเนาะ
ถูกอยู่
โอ้
ป่าวันนี้บ่ตายเด้อ ป่าบ่มันอันนี้
ว้า วน้ำผ่าน
อืม
ว้าด
โอ้เข้าท่าอันนั้น
เนาะ
ป่าเหมาะมาก เอาก่อนเอาเทใส่ถังนี่เนาะ เอาถังน้ำออกก่อนเถอะ
บ่มี
ย่างข้าง
หาปลาซื้อปลานะเจ้า วันนี้จะขายได้กี่เตี่ยล่ะ
กำลังขายเขาว่าเอาไว้ให้เธอนั่นแหละ
โอ้ยดีแล้ว
เอาอันนี้ตักเอาปออัน
ป้ากันก็แวบไปบ้านท่านก็ได้หรอ
โชกุน ปอโชกุนอันนี้ตักเอาปอลูก ตัก ปลาเสด็จ น้ำมันบ่ฮ้อนวันนี้น่ะ ตักตัก โอ้กระโดดออก ปลาตกใหญ่น้อยวันนี้ เห็น
ซื้อนะหาได้หน่อยเดียว
เอาตักอีก
ซื้อมาโลนึง
เออ เอาจะสวยมาก
บ่ค่อยได้
เดี๋ยวบื้อถ้าได้กลับมาล้อแวะเดี๋ยวจะขอมานี่พอเนอพักขากลับ
เอาไปส่งบ้านคุณก็ได้
ส่งบ้านก็ได้เจ้าปลามันหัวมันอัดกระสังมันตายเรื่องของเรื่องนะ
ค่ำๆยายมอนก็อยู่ห้าง